แล้วที่เห็นตังงานโดดเด่นอยู่กลางบ้านเนี่ยคุณป๊อปนี่เป็นงาของพระพิฆเนศ
งาของพระพิฆเนศที่หัก
พอเห็นปั๊บเดียวเนี่ยพี่หนุ่มจำได้เลยว่านี่คือปั้นเหน่งแม่นาค
แต่วันแรกที่เอามาต่อหน้าพระเลยนะฮะขับรถ นั่งมากับผมแหละนั่งบนกลางอย่างเงี้ย
เสือมเหสวน
โอ้นี่ตำนานเลยก้มหัวดูมีรอยลูกซองยิงเต็มหัวหมดเลยทำไมปู่เหนียวมีเนี่ยลูกกลมๆอย่างนี้ดังออดออดออดเขาเรียกลูกออดคือคำที่เสือมเหสวนเรียกสังภเวสีต่างๆเห็นมีดวิ่งไปสามกิโลเลยเนี่ยพระธุดงค์ท่านให้
ครับ
แล้วก็บอกว่าเก็บไว้นี่นี่คือหงอนพญานาคนะจะได้มาจากในถ้ำผมจะเก็บของที่อยู่ในอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะฮะคริสตศตวรรษที่ห้าก่อนนครวัด
ฮะ ตามคำเรียกร้องของแฟนๆนะครับหลังจากที่คุณป๊อปองค์ครูได้ออกอากาศไปนะครับแฟนๆก็เรียกร้องว่าอยากจะรู้จักตัวเขาให้มากขึ้นนะครับแน่นอนวันนี้ผมมาบุกบ้านเขาเลยครับตามผมมาครับ นี่
อ้าวพี่หนุ่ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่ม เสียงอะไรครับพี่
ผมครับแหม น่ารักมากแฟนคลับขอมาก็จัดให้นะฮะอยากรู้จักป๊อปองค์ครูให้มากขึ้นหลังจากออกไป อี พี แรกนะครับก็โอ้โหบ้านน่าอยู่มากครับ สวยงามมากแล้วที่เห็นตังงานโดดเด่นอยู่กลางบ้านเนี่ยคุณป๊อป นี่คือ
งาแมมมอสฮะ
แมมมอสที่อยู่หนาวๆช้างแมมมอสที่มีขนนะนะฮะ
ครับนำเข้ามาจากเซนต์ปีเตอร์เบิร์กรัสเซีย
อันนี้เป็นล้านปีเลย
เป็นล้านปี
เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก
ใช่ครับ
บอกได้ไหมฮะว่า ซื้อมาราคาเท่าไหร่นี้
สี่สิบล้านบาท
สี่สิบล้านบาทท่านผู้ชมก็คือทางเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเนี่ยเขาก็ขายแหละ
สมัย ขายขุดขุดค้น
ถ้าใครถ้าใครอยากได้
ใช่ครับขุดค้นเข้ามาทางรัสเซียแล้วผมได้มาจากท่านขอเอ่ยชื่อนะครับพลตำรวจเอกสนองวัฒนางกูล
ครับ ครับ
ครับท่านได้มาผมก็ซื้อจากท่านมา
อืม
เพราะว่าคิดว่ามันมันไม่มีอีกแล้วในประเทศไทย
ถูกต้องนะ ถูกต้องอันนี้เป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องประวัติศาสตร์นะ
ครับ ครับ
แมมมอสเนี่ยเป็นช้างที่ก็สูญพันธุ์ไปนานแล้วนะครับก็อยู่แถบนั้นบางทีเนี่ยเขาไปเจอแบบน้ำแข็งแช่ไว้อย่างดีเลย
ใช่ครับใช่
นะครับซากเขาเนี่ยยังยังสภาพดีน้ำแข็งแช่ไว้อย่างดีแล้ว ท่านผู้ชมลองนึกดูว่างาขนาดนี้ตัวขนาดไหนอะ
เอ่อน้ำหนักเนี่ยประมาณร้อยกว่าโลแล้วก็ ความ
เฉพาะงา
เฉพาะงาครับร้อย
เฉพาะงาร้อยกว่ากิโล
ร้อยกว่าโลแล้วก็ความยาวในสามเมตรกว่า
ฟอร์มสวยด้วยนะ
ใช่ครับ
ข้างนี้เพราะว่ามีบิดขึ้นรับโหยิ่งใหญ่ เห็นมีมีอีกอันหนึ่งด้วย
อีกข้างอยู่ที่
เพราะเป็นเป็นของคนละตัวกัน
บนได คนละตัว
โอ้ สวยงามโค้งสวยโค้งสวย ดูดิแต่จับไปนี่เหมือนเหมือนเหมือนแบบคือไม่ได้เหมือนกระดูกเหมือนหินเนี่ย
เงินหิน
เหมือนเป็นหินแล้วอะเพราะว่าล้านปีอะนะ
ใช่ครับเอออันนี้ส่วนใหญ่จะมาเป็นคู่แต่ว่ามาเป็นข้างเนี่ยผมก็เลยบูชาเป็นอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ ฮะ
เขี้ยวของพระพิฆเนศที่หัก สังเกตว่าพระพิฆเนศจะหักงาด้านด้านขวา
ครับ
เนี่ยล้านกว่าปีผมก็เลยบูชาเป็นเขี้ยวงาของพระพิฆเนศ
อ๋อบูชาว่าเปรียบเสมือนว่านี่เป็นงาของพระพิฆเนศเออโอ้สุดยอดเจี๊ยบ
เป็นเรื่อง งาของพระพิฆเนศที่หัก
เอาละครับพอเปิดไปว่าโหคุณป๊อปนะฮะเป็นคนที่เก็บสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งของแม่นาคพระโขนงเอาไว้คนก็โอ้โหสนใจถามกันมามากเลยปั้นเหน่งแม่นาคพระโขนง
พี่หนุ่มพี่หนุ่มรู้ไหมพี่หนุ่มเป็นคนเปิดเรื่องเรื่องนี้ไปก่อน <laughs> ความจริงเนี่ยผมเก็บมาอยู่สิบกว่าปีแล้วนะ
พี่พี่ขอพูดเลยแล้วกันในวันนั้นเนี่ยทำรายการบางอ้อนะครับตอนไปตามหาปั้นเหน่งแม่นาคในตำนานเราก็ไปสืบจนเจอว่าอยู่กับคุณเทพกำแพงก็ตามไปที่พี่เทพกำแพง
ครับ
ก็ได้เจอพอหลังจากนั้นเนี่ยก็ สิบกว่าปี
ครับ
ก็ไม่ได้เจอปั้นเหน่งแม่นาคอีกเลยนะฮะ จนวันนั้นนะที่มาหาคุณป๊อปแล้วก็มาเจอนะฮะ พอเห็นปั๊บเดียวเนี่ยพี่หนุ่มจำได้เลยว่านี่คือปั้นเหน่งแม่นาคพระโขนงที่พี่หนุ่มตามหา
ใช่หรือเปล่าพี่ใช่ชิ้นเดียวกันหรือเปล่าพี่
จำได้แม่นเลยเพราะพี่หนุ่มเป็นคนจับมานะครับใส่ ฮะคริสตัลแล้วก็ถ่ายเนี่ยเจาะนะครับพี่หนุ่มจำได้แม่นว่าแน่ๆคืออันนี้อยากให้คุณป๊อปเล่าให้ฟังว่าได้มายังไง
ประวัติตามประวัติของท่านเนี่ยสมเด็จพระจันโตพรหมรังสีเป็นคนครอบครองคนแรกเป็นคนที่ปราบ
ครับ ครับ
สมัยนั้นย่านาคนะฮะ แล้วก็ตกทอดมาถึงพระพุทธบาทปิลานซึ่งเป็นศิษย์เอกของท่านอยู่ที่วัดระฆังเหมือนกัน
ครับ
นะฮะแล้วก็มาถึงกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นี่ถือตามตำนานนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็มาถึงพระองค์ชายใหญ่
ครับ
พระองค์ชายใหญ่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเออยังไงก็ไม่รู้มาถึงอยู่ในตกความครอบครองของกำนันชาติแล้วก็มาถึงคุณเทพกำแพง
ครับ ครับ
แล้วคุณเทพกำแพงก็มอบให้ผมเขาเห็นว่าผมจะทำอาสมหมอเชียวกะแล้วก็คุณพ่อเนี่ยเป็นหมอรักษาคนในพระสมัยทองประเสริฐเนี่ยนะและคือผมเนี่ย
ขนลุก ครับ ครับ
ตั้งใจมีจิตกุศลที่เราไม่ได้เอามาจากคุณเทพกำแพงเราไปขายคิดว่ามาช่วยคนจริงๆก็คือขอจากคุณเทพมาคุณเทพก็ก็ให้มา
แกก็คงมั่นใจว่าถ้าให้คุณป๊อปมาเก็บไว้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ย
ไม่ได้ขายต่อ
อ่าไม่ได้ขายต่อเพราะเราไม่ใช่ไม่ใช่เซียนนะฮะ
ครับครับแต่นี่ที่ความความคิดเห็นที่ผมเรียกว่าเป็นของแท้เพราะอะไรนะ
ครับ
ผมเอาปั้นเหน่งเนี่ยไปให้หมอท่านหนึ่งซึ่งเป็นเป็นหมอที่เล่นพระด้วยแล้วก็เป็นหมอผ่าสมองด้วยและเก่งมาก
ครับ ครับ
ดูของเก่าเก่งแล้วท่านเป็นอาจารย์ผมในการสอนเรื่องเรื่องดูพระด้วย
ครับ
ท่านบอกว่าเนี่ยปั้นเหน่งเนี่ยเป็นของผู้หญิงเพราะว่าบางส่วนใหญ่ปั้นเหน่งหรือว่าสิ่งต่างๆที่ทำจากกะโหลกมนุษย์เนี่ย
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่จะทำจากผู้ชายเพราะว่าผีไตโหงต้องทำจากผู้ชายแต่ว่าที่ผมเล่นพระมาสิบปีเนี่ยสิบกว่าปีนะผมเคยเจออันนี้เดียวที่เป็นผู้หญิงอันที่สองเนี่ยอยู่ตรงส่วนขมับผมก็บอกว่ามีเส้นเลือดเนี้ยเส้นเลือดเนี้ยตามหลักวิทยาศาสตร์อยู่ตรงตรงขมับตรงนี้
ครับ ครับ อืม
อันที่สามเนี่ยที่เป็นจุดตายเลย เอ่อมีทองทองเก่าซึ่งทองเนี่ยร้อยกว่าปีซึ่งเวลาดูพระเนี่ยเขาจะดูคราบลักกับคราบทองเอากล้องส่องไปที่กลางปั้นเหน่งเนี่ยจะมีปิดทองและลักเก่าอยู่ซึ่งตรงนี้มันทำไม่ได้
ครับ ครับ
แล้วก็มันไม่ทำภายใน สี่สิบห้าสิบ ปีอันนี้ทองร้อยกว่าปีร้อยกว่าปีและเก่าแท้และผมสันนิษฐานได้เลยว่าเป็นของย่า
ครับ
นี่ประมาณนี้
แล้วพี่หนุ่มก็เป็นคนที่พยายามนะเพื่อจะทำการพิสูจน์นะที่สถาบันนิวเคลียร์แห่งชาติอะไรเยอะแยะมากมายแต่ด้วยอายุเนี่ยก็จะประมาณหลักร้อยปี
ครับ ครับ ร้อยปี
แต่การแต่การจะไปพิสูจน์คาร์บอนสิบสี่ที่จะพิสูจน์อายุของสิ่งของอ่ะเออต้องหนึ่งต้องทุบ
ต้องทุบนะใช่
สองก็คือว่า ค่าความคลาดเคลื่อนเนี่ยมันไม่ได้ เพราะสิ่งของที่จะพิสูจน์ด้วยคาร์บอนสิบสี่เนี่ยระดับหมื่นปีแสนปีล้านปี
ครับ
ค่าความคลาดเคลื่อนก็เป็นหลักร้อยปี เพราะฉะนั้นเนี่ยของอายุร้อยปีเนี่ยทำไม่ได้ มันจะไม่เป๊ะก็ไม่เป็นไร แต่แน่นอนว่าคุณป๊อปเนี่ยเป็นคนมีความรู้เรื่องวัตถุโบราณอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณป๊อปจะเช่าอะไรสักอันหนึ่งก็ต้องโหเช็คกันวุ่นวายถูกไหมฮะดูแล้วดูอีกเพราะ
ดูแล้วดูอีกครับดูแล้วดูอีกแล้วผมจะเก็บอะไรบางอย่างต้องมั่นใจด้วยผมไม่เคยไปออกรายการใดๆเลยเพราะว่าก็ไม่ได้คิดอวดอ้างแต่วันแรกที่มาต่อหน้าพระเลยนะฮะขับรถ นั่งมากับผมแหละแต่นั่งแบบนั่งมาตรงกลางสมมตินั่งเก้าอี้นั่งข้างหลังหลังนั่งตรงกลางอย่างเงี้ย แต่ผมยาวๆแต่ผมไม่ได้มองหน้าท่านนั่งมาอย่างเงี้ย
มาคนเดียวไหมตอนนั้น
ผมมาคนเดียวผมขับคนเดียว
มาคนเดียวใช่ไหม
มาคนเดียว
แล้วแล้วแล้วปั้นเหน่งอยู่ตรงไหนฮะ
ป้าเหน่งอยู่หน้ารถแต่ว่าท่านน่ะนั่งอยู่นั่งอยู่อธิบายไม่ถูกนะตรงกลาง
ฮะ อันนี้เรามองกระจกหลัง
มองกระจกหลัง
โอ้ย เห็น
แต่เห็นผมอย่างนี้คือตอนหน้าเนี่ยผมขนลุกผมไม่ผมไม่กล้าอุปโลก
ฮะ ฮะ
คือไม่ได้เอาเรื่องนี้มาล้อเล่นแล้วเราเนี่ยคือตั้งใจจริงๆว่า
ครับ
ย่านี่นี่คือบ้านผม
ครับ
ย่าเดี๋ยวย่าไปอยู่สิงห์บุรีนะเดี๋ยว เพราะว่าไปบ้านผมก็กลัว
ฮะ
แล้วว่าอยากให้ย่าเนี่ยที่นั่นมีพ่อปู่มีอะไรย่าอยู่ช่วยช่วย
ก็คือที่สิงห์บุรีนี่คือโรงงานนะที่พี่หนุ่มไปถ่ายคราวที่แล้วอันนี้คือบ้านนะบ้านที่กรุงเทพตอนนี้เราอยู่ที่กรุงเทพนะครับคุณป๊อปพูดถึงสิงห์บุรีเนี่ยก็คือ
โรงงาน ใช่ฮะ ครับ
เอาปั้นเหน่งแม่นาคไปไว้ที่โรงงานอ่า
โรงงาน ครับอันนี้
ในเซฟ
ใช่ครับก็มีเรื่องปาฏิหาริย์อีกเรื่องเมื่อวานเนี่ยผมออกจะไปรายการแฉของคุณมดดำเนี่ยขออนุญาตพูดนะฮะ
ครับ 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 ครับ
เอ่อเอาปั้นเหน่งเนี่ยไปถ่ายข้างๆย่านาค
ครับ ครับ
ลมเนี่ยมาแบบ โอ้โหวูบผมที่ผมที่ฟูอย่างนี้นะ
ฮะ
ปิดพัดลมหน่อยจะถ่ายรูปหันไปพัดลมมันก็ดับอยู่
ฮะ
อารมณ์มาจากไหนวะข้างหลังมันก็
อืม
มันฟึบอย่างเงี้ยฮะ
ฮะ
ผมก็เอาละมองหน้ากันมองหน้าจากคนถ่ายไม่มีอะไรเพราะ แม่นาคก็อยู่ข้างหลังผมแล้วผมก็ถืออยู่แต่พอออกมาปุ๊บจะมียูทูบเบอร์ของวัดนี่ที่ที่จะถ่ายทำวัดนี่ฮะ ถ่ายทำผมอยู่แล้วก็มีคนถือไมค์อยู่มีสี่ห้าคนห้าหกคนยืนล้อมอยู่ ผมก็พูดถึงดวงจิตของแม่นาคว่าแม่นาคเนี่ยเป็นวิญญาณที่มีบุญนะคือทำให้คนเนี่ยเข้ามาทำบุญที่วัดแล้วก็เอาเงินเนี่ยช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ครับ ครับ
ก็พูดปุ๊บเนี่ยหลังคามีหลังคาคลุมแล้วไม่มีต้นไม้นะใบไม้มาจากไหนไม่รู้มาหาผมแบบสิบกว่ายี่สิบใบอะฟึบลงมาฟึบลงมาที่คนเดียวด้วยคนอื่นไม่โดนใบไม้ เหมือนนักร้องที่เหมือนมีอะไรโปรยขึ้นมาเป็นสีทองอะไรประมาณนี้นะนี่โปรยแบบ
ครับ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 
อันนี้ความเชื่อนะคือแบบที่เราประสบกันเมื่อวานเนี่ย
ครับ แล้วรู้ไหมว่าคนปั้นหุ่นแม่นาคคนแรกเนี่ยอาจารย์พวนเนี่ยผมสัมภาษณ์มาแล้วนะท่านเล่าให้ฟังนะ ก็คือดวงจิตของแม่นาคมาหาทุกคืนนะ ทุกคืนเลยลอยมาเป็นดวงเป็นดวงเป็นดวง จนอาจารย์พวนแบบนั่งวิปัสสนาอยู่ในป่าช้าไม่ไหวต้องไปแกบอกว่าเนี่ยคือแม่นาคพระโขนงช่วยขุดขึ้นมาหน่อยทำรูปปั้นให้หน่อยเพราะทุกวันนี้ไม่มีที่อยู่ ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นไม่มีใครประจักษ์เรื่องราวของแกช่วยขุดขึ้นมาหน่อยพอขุดลงไป ก็เจอจริงๆเป็นกระดูกและแกก็เอามาปั้นเอาดินป่าช้าอะไรต่างๆนะมาปั้นเป็นหุ่นย่านาคที่เห็นอยู่ที่วัดมหาบุตรเป็นหุ่นหุ่นปั้นย่านาคองค์แรกฮะ
ครับ
แล้ว คุณป๊อปก็พาไปใกล้ๆเลยก็เลยใบมงใบไม้เต็มไปหมดเลยวันนั้น
โอ้โหพี่เมื่อวานเด็กยังตกใจกรี๊ดกราดกรี๊ดกราดเมื่อวานเนี่ยแล้วโอ้โหเมื่อกี้แบบ
ฮะ
มันเหลือเชื่อเลยผมขนขนขนลุกตลอดเวลาคือดวงจิตท่านยังอยู่ผมรู้ท่านไปเกิดหรือยังแต่ว่าจิตท่านยังอยู่แน่นอน
ครับ ครับครับ คือผมเนี่ยไปเจอย่านาคเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
ครับ
นะที่บ้านพี่เทพกำแพงเป็นบ้านที่ใหญ่สวยงามหรูหราผมเดินเข้าไปในบ้านนะ ดับพลึบเลยนะ
ครับ
ดับพลึบ
ครับ
แล้วเดี๋ยวกำลังจะเล่าอีกว่า เมื่อกี้มาเจอคุณป๊อปก็เข้ามาในห้องนี้มาดูที่ถ่ายทำนะมาดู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 เราก็กำลังเปิดเปิดเปิดหนังสือเนี่ยก็คุยกันเรื่องหนังสือพระ พึบ
โอ้
ท่านผู้ชมนี่พูดจริงนะไฟในห้องและในบ้านนี้ดับพึบ
ดับทั้งหมดพรึบทั้งหมดเลย
ที่บ้านไฟดับอย่างนี้บ่อยไหม
ไม่เคยพี่
ไม่เคย
บ้านไม่เคย บ้านผมไม่เคยไฟดับผมผมยังเหวอเลยพี่
เออ
ผมยังกลัวเลยผมหืม
คือ คือแบบ
อะไรวะเนี่ย
นี่นี่พูดแบบเราพูดกันตรงๆนะเอาแล้วแต่ความเชื่อนะวิจารณญาณของท่านผู้ชมแล้วกันแต่เล่าให้ฟังว่า
ครับ ครับ
พึบอีกแล้ว
แล้วตอนนั้นขนหัวผมนี่ลุกฟู่ไปอย่างนี้นะพี่
โอ้ยใจพี่หนุ่มนี่แบบ
โห
เอาแล้วแล้วทำไมพึบ คุณป๊อปบอกนี่ไงย่านาคอยู่ในกระเป๋า <laughs> อยู่ในกระเป๋า
หน้าพี่หนุ่ม
กระเป๋าหลุยใบเนี้ย วางอยู่ตรงนี้ซึ่งเราก็ไม่รู้ย่านาคอยู่ในนี้
อยู่ข้างหน้าพี่เลยฮะ
ใช่ครับเนี่ยก็คือเหตุการณ์ประหลาดนะแล้วก็แล้วก็เชื่อว่ามันมันไม่เรื่องบังเอิญหรอก
ครับ
เอาละครับจากย่านาคมาถึงนี่ฮะวันนี้ Exclusive นะไม่เคยให้ใครดูเลยเสือมเหสวน
โอ้นี่ตำนานเลย
อ่านี่ยังไงฮะอันนี้ยังไงฮะคุณป๊อปฮะ
ผมเนี่ยเออไปหาเสือมเหสวนนี่ผมเรียกเขาปู่
ปูปูมเหสวนที่เป็นที่เป็นเสือนะ
อยู่ที่อยู่อยู่ที่ เป็นเสือที่มหาอุดที่ยิงไม่เข้าเนี่ยนะฮะคือไปหาแกแกบอกปู่ทำไมเหนียวเนี่ย
อืม ครับ ตอนนั้นปู่อายุเท่าไหร่
ไม่มี ปู่ก็ก้มหัวเก้าสิบกว่า
เก้าสิบกว่า
ก้มหัวดูมีรอยลูกซองยิงเต็มหัวหมดเลย ก็ทำไมปู่เหนียว
ครับ
นี่เนี่ยลูกกลมๆอย่างนี้ดังออดออดออดเขาเรียกลูกออดคำว่าลูกออดเนี่ย คือคำที่เสือมเหสวนเรียก
ครับ
แต่ว่าในศัพท์วงการพระเครื่องเขาเรียกประหลอดกอประหลอดกอหมายความว่าลูกกลมๆซึ่งเป็นเครื่องรางในสมัยอยุธยาเขาจะฝังไว้ในดินเพื่อมีเวลามีข้าศึกเวลามีช้างยุทธหัตถีเดินเข้ามาเนี่ย
อ๋อ
สี่ห้ากิโลจะสิบกิโลจะได้ยินเพราะว่าลูกประหลอดนี้จะสั่นก่อน
ต้องฝังไว้หลายลูกมากเต็มไปหมดเลยอ๋อครับ
หลายลูกครับอันเนี้ย ครับแล้วบางคนเนี่ยอยู่อยู่ในอยู่ในนักรบอยู่ในผ้ารัดประเจียดคือไว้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 ออกรบนี่คือเหนียวมหาอุดมากลูกแท้ๆเนี่ยหายากมาก
ครับ
นี่ผมเก็บไว้ลูกหนึ่งพี่หนุ่มถือไว้เฉยๆข้างหูจะได้ยินเสียงสั่นตลอดเวลาด้วยเนี่ยอันนี้คือประหลอดประหลอดอยู่ข้างในจะดังออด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 
ฮะ เหมือนมีลูกอะไรกลิ้งอยู่ตลอดเวลานะ
อ่าใช่ครับอันนี้คือมหาอุดเหนียวอยู่ยงคงพัน
เหมือนมีลูกอะไรกลิ้ง ครับคือ
เป็นสำริดนะฮะข้างนอกเป็นสำริด
ฮะ อันนี้คุณป๊อปก็พกติดตัว
ก็ติดตัวใส่กระเป๋าว่าเวลาไหนนี่ก็ติดตัวเดี๋ยวหาเป็นมะเร็งเต้านม <laughs> มันใหญ่มันใหญ่เกินว่าโป่งที่เสื้อออกมาเลย
<laughs> ไม่เคยเห็นเลยไม่เคยได้ยินด้วยไม่เคยเห็นเลยนี่ครั้งแรก
พี่หนุ่มไม่เคยเห็นเลย ครับ ก็นี่เป็นเป็นมหาอุด
เขาเรียกว่าอีกที
ประหลอดกอ
ปลอดกอนะฮะปลอดกอนะฮะอันนี้
ประหลอดกอครับ อันนี้อันนี้คือเบี้ยแก้อันนี้ดีกว่า
โอ้
อันนี้คือเบี้ยแก้เบี้ยแก้เนี่ยจะมีสองสำนัก
ครับ
ที่เล่นกันอันนี้ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
ครับ
ครับแล้วก็หลวงปู่รอดวัดในโรงที่เล่นที่แพงสุดหลวงปู่รอดเนี่ยโอ้ตัวตัวหนึ่งก็เป็นล้าน
ครับครับ
อันนี้ของปู่บุญ
ครับ
ราคาอยู่ประมาณแสน ประมาณแสนกลางๆถ้าสวยๆนะประมาณนี้
ครับ แสนกลางๆเนี่ยอย่าท่านผู้ชมอย่าคิดว่าแสนหนึ่งสองแสนไม่ใช่นะสี่ห้าแสนแสนกลางๆคือตรงกลางระหว่าง <laughs> ล้านนะ
อ่าประมาณนี้นี่ในราคาราคาพระประมาณนี้แต่จริงๆหายากอันนี้คือการถักแล้วจะมีอัตลักษณ์ของของแต่ละอาจารย์นั้นๆข้างในนี้เป็นหอยเบี้ยเบี้ยหอย
เออ ครับ
แล้วก็มีประหลอดอยู่ข้างในโบราณเนี่ยหมายถึงว่าการคุณไสยและการเอ่อสิ่งอัปมงคลต่างๆที่เข้ามาในตัวนะฮะลมพัดลมเพ
ครับ
แล้วก็สามารถช่วยคนชะตาขาดได้หนึ่งครั้ง ถ้าคนชะตาขาดเนี่ยประหลอดจะแตกมาโป๊ะว่าในวันหนึ่งที่ตามความเชื่อนะครับประหลอดเนี่ยแตกมาจากเบี้ยเขาจะไม่ใช้กัน
อืม นั่นคือชะตาขาดไปแล้วแล้วเบี้ยได้ช่วยเป๊ะ
ช่วยไปแล้วอันนี้ครั้งนี้อันนี้ผมต้องหาไว้ใช้
ครับส่วนใหญ่แต่ก่อนก็ห้อยเอวกัน
ถูกต้องครับ
นะฮะแล้วก็ร้อยเป็นเชือกห้อยเอวนะครับนี่ฮะเบี้ยแก้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเทพเจ้าแห่งนครปฐม
อ่า อันนี้
อันนี้คือ
หมากทุยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง
โอ้โห
หมากทุยก็ทำทำจากหมากที่ตายปลายอันนี้ประวัติไม่แน่นอนว่าทำยังไงแต่ว่าอันนี้ก็มหาอุดเหมือนกันแคล้วคลาด
ฮะ ครับครับ
ที่ผมจะชอบเก็บผมชอบเก็บมหาอุดกับแคล้วคลาด
ครับ
อยู่ยงคงกระพัน
ครับ
ได้มาออกรายการศักดิ์สิทธิ์คงกระพันไง
ครับ
ครับ
<laughs> ปู่เอี่ยมนี่สุดยอดนะปู่เอี่ยม
ปู่เอี่ยมวัดจ้อนครับอ่าอันนี้อันนี้นิยมใช้กันนะครับเพราะว่า
ครับ
เอ่อก็จะห้อยตรงกลางเม็ดกลางเป็นหมากทุยปู่เอี่ยม
ครับ ครับ
อันนี้ เอ่อไฮไลท์ชิ้นหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ตะกรุดพอกคลั่งของหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงเพชรบุรี
โอ้โหนี่แฟนๆขับขอเยอะมากนะ
ครับ
หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงเนี่ย
องค์นี้เป็นคนที่เอ่อเป็นองค์ที่สักที่กระหม่อมในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยสักและหักเข็มทิ้งองค์สุดท้ายที่สักสักให้ท่าน
อืม ครับ ครับ
แล้วก็เหนียวมากองค์นี้
ครับ
ครับ
อื
เป็นพระอาจารย์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย
ม ครับครับโอ้นี่
นี่นี่พอกคลั่งพอกก็มาลงผสมกับยา
ครับ
รักต่างๆก็มาพอกตะกรุดแล้วก็ปลุกเสกประมาณนี้ฮะ
ครับครับ
นี่นี่หายาก
และนี่แหละครับ
อันนี้ก็
นี่คลาสสิกหลวงพ่อเดิม
อันนี้คือหลวงพ่อเดิม
วัดหนองโพโอ
อันนี้ช่างฉายมีช่างฉิมช่างฉายจะมีสองช่าง
้ ครับ
จะวิธีการดูก็จะดูความเก่าของแหน
ครับ
ที่เป็นที่เป็นเงินแล้วก็มีความเก่าของงาแล้วก็ใบมีดใครเป็นคนมีอัตลักษณ์ของมีดเป็นแบบไหน
ครับ
อันนี้คือเขาเรียกว่ามีดขวานช้างกษัตริย์เดียวกษัตริย์เดียวหมายถึงว่า มีเงินอย่างเดียวถ้าสองกษัตริย์ก็จะเป็นเงินกับทองสามกษัตริย์จะเป็นเงินนาคทองแดงจะเป็นสามกษัตริย์สามกษัตริย์ที่หายาก
ครับ อืม
นะฮะอันนี้อันนี้เป็นเป็นกษัตริย์เดียว
ครับ
ขณะนี้เขาเรียกมีดหมอ
ครับ
มีดจะมีมีดมีสามลักษณะคือมีดขวานช้างมีดหมอ มีดปากกาแล้วก็มีดสาริกา
มีดหมอหลวงพ่อเดิมนี่หนึ่งในเบญจภาคีเครื่องรางของไทย
คืออันนี้ที่พกเขาว่าทำจากตะปูเจ็ดตะปูสังฆวนอนเจ็ดประชาแล้วก็สังพเวสีต่างๆเห็นมีดจะวิ่งไปสามกิโลเลยเนี่ยมีดผีจะกลัวมากเลยเนี่ยนะอันนี้อันนี้ไปไหนถ้าเกิดเขาจะพกพานะอันนี้ผมจะไว้ที่บ้าน
ใช่ฮะ ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยผมยังเก็บของที่มันเหลือเชื่อที่จะได้มาดีกว่านะเราเราอยู่เนี่ยก็
อันนี้คืออะไรฮะ
ไม่ได้ซื้อหามาจากเซียนพระหรือที่ไหนก็ตาม
ครับครับ
คือผมได้มาจากพระธุดงค์ท่านให้
ครับ
แล้วก็บอกว่าเก็บไว้นี่นี่คือหงอนพญานาคนะจะได้มาจากในถ้ำพี่หนุ่มดู
ครับ
ไม่ใช่หินเพราะมันมีลายเนี่ยพี่หนุ่มดูนี่ฮะเห็นไหมฮะ
ฮะ
มีลายแบบนี้ผมผมเป็นคนเล่นเขาสัตว์
ครับ
เล่นงาช้างเล่นซากสัตว์อยู่แล้วที่ผมรู้เนี่ยมันมันแปลกจะเป็นเขาก็ไม่ใช่จะเป็นหินก็ไม่ใช่จะเป็นอะไรก็ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่หินเหรอ
ไม่
ดูเหมือนนะ
มัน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 เหมือนหินก็ไม่ใช่แต่แบบมันแปลกเป็นกระดูก
แล้วพระธุดงค์ท่านเล่าไหมฮะว่าท่านได้มายังไง
ท่านไปนั่งอยู่ในถ้ำแล้วท่านท่านสมมุติจะเป็นพระธุดงค์ธรรมดาหรือ
ครับ
ต่อให้เป็นมีชื่อเสียงเนี่ยเอาอะไรมาให้ผมก็ตามผมจะดู ผมจะไม่ฟังตำนานแต่ผมจะดูว่า
ครับ
สิ่งที่อยู่ในมือผมเนี่ยมันคืออะไร
ครับ
เราถ้าจะดูว่าทางหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยมันใช่ไหมเป็นกระดูกกระดูกอะไรสัตว์อะไรแต่นี่มันแปลกมากผมก็เลยเก็บไว้เป็นความเชื่อคือเก็บไว้บูชาแล้วกัน
ครับ บูชานะ
อ่านี่ส่วนของพญานาคแล้วก็ผมก็ใส่มหาสังทักษิณาวัตรก็คือวนไปทางขวาสังเนี่ยปกติจะวนซ้ายแต่สังมหาสังเนี่ยที่วนขวาเนี่ยจะหายาก
ปกติจะต้องวนซ้ายนะทั่วๆไป
ครับ
วนขวาคือหายาก
ครับ
บูชาต้องทำยังไงมีอะไรพิเศษไหมฮะ หรือปกติเลย
ไม่ผมใส่น้ำมนต์อันนี้น้ำมนต์ประมาณพันวัด
เอาที่ใส่ไว้นี่น้ำมนต์พันวัดเลยเหรอ
น้ำมนต์ พันวัดคุณพ่อผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำบุญมากแต่สมัยหนุ่มๆไปวัดหนึ่งก็ได้หนึ่งน้ำมนต์
ครับ
ก็ใส่ขวดมาก็จะใส่ในบาตรไว้จนกระทั่ง สี่สิบห้าสิบ ปีเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดน้ำมนต์หมดก็เติมเอาน้ำมนต์มาเติมจนจนมาถึงผมเนี่ยก็บอกว่าน้ำมนต์พันวัดเก็บให้ดีนะผมก็น้ำมนต์นำมาพรมรอบบ้านพรมที่รถพรมที่เอ่อของที่ผมจะใช้ด้วยถ้าจะเดินทางไปไหนเนี่ยบอกเอาน้ำมนต์เนี่ยไปใช้นะพันวัดเนี่ยเดี๋ยวถ้าใครมาขอเนี่ยเดี๋ยวพี่หนุ่มบอกเดี๋ยวผมจะแบ่งไว้ให้เดี๋ยวจะใส่ขวดแบ่งไว้ให้นะฮะอันนี้อันนี้ผมก็เลยใส่พญานาค
ครับ โอ้ครับครับครับ โอ้โห
เอาไว้
ครับ
อันนี้อันนี้ความเชื่อนะฮะที่มีไม่มีไม่มีใครไม่ได้ถ้าเกิดเรา จิตดีหรือประพฤติดีเดี๋ยวท่านก็มาหาเราเอง
ครับ
แล้วก็อีกอย่างที่ผมอยากอยากให้ท่านดูเนี่ยคือพี่ชายผมเนี่ยเออทำงานอยู่ใน
พระบรมมหาราชวัง
ใช่ครับ
ครับ
เออสิ่งที่หักลงมาแล้วผม มาให้บูชาเนี่ยคือปีกของพญาครุฑที่ติดอยู่แล้วเก็บมาซ่อมแซมเนี่ยคือที่หักลงมา
ครับ ครับ
ก็ผมก็เก็บเอาเศษไม้เนี่ยนี่มีมีเศษทองอยู่นะก็เก็บเศษไม้นี่มาให้
ครับ ก็คือเป็นพญาครุฑทำจากไม้
ทำจากไม้
อยู่ในพระบรมมหาราชวัง
นี่น่าจะฟัง
โหต้องบอกท่านผู้ชมนะว่า ไม่ใช่อยู่ๆเขาจะสร้างแล้วทำสวยๆแล้วขึ้นไปติดนะ
ครับ
ต้องมีพิธี
ปลุกเสกโดยพราหมณ์
ปลุกเสก มากมาย
นี่ฮะนี่คือของของศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเก็บไว้ทั้งพญาครุฑแล้วก็พญานาค
นะ ครับครับ อันนี้เขาก็องค์จริงเขาก็ซ่อมแซมเรียบร้อย
ซ่อมแซมเรียบร้อยซ่อมแซมเรียบร้อย
อ่าแต่อันนี้คือของเก่าแบบ
ของเก่าที่หักลงมาแล้วก็เป็นเศษที่หัก
โอ้ย ครับ
ก็ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งฮะเดี๋ยวจะมีเครื่องรางข้างนอกอีกพี่หนุ่มลองไปดูไหมฮะ
ครับ ใช่ใช่ใช่แล้วแล้วเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดนี่คืออะไรฮะ
ปราสาทเขาจะมีรูปปั้นรูปเคารพของของที่นั่นก็จะเป็น
ครับ
เอ่อพระศิวะพระนารายณ์พระพรหมอะไรเงี้ยแต่สิ่งพวกนั้นเนี่ย
ฮะ
เอ่อถูกขโมยตัดไปเมื่อหลายร้อยปีมาแล้ว
ครับ
แล้วก็อยู่ที่ต่างประเทศหมด
ครับ
หรืออาจจะอยู่ที่ที่ไหนก็ตามที่คนมีสตังค์นะฮะ
ครับ
แล้วเนี่ยเสียที่ผมรวบรวมไว้เนี่ยเดี๋ยวผมยกตัวอย่างหนุ่มถือให้
ฮะ เสียงไหน
อันนี้อันนี้อันนี้ได้มาจากหนังสือในของพระองค์ชายใหญ่
เสียงนี้นะฮะ
อันนี้คือนครวัดนะนี่คือเสียงนี้
อืม
เสียงนี้มีค่าไม่ต่ำกว่า ไม่พูดราคาดีกว่า อันนี้คือนครว่า
กี่ปีฮะอายุ
อันนี้ก็มีพันกว่าปี
พันกว่าปี
อันนี้เขมรเขมรอันนี้
โหใช่เลยเสียงเดียวกัน
เอาสักสามเสียนนะประมาณนี้คือเสียนเดียวกันนะฮะ
เสียงเดียวกัน ตำหนิเดียวกัน
คือเสียนเนี่ยคือถ้าตกไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยคือเป็นงานประมูลเลยหรือเป็นของที่หายาก
อืม ครับ
ปกติเนี่ยไอ้พวกโจรพวกนี้คิดว่าหนักว่าเป็นหินเต็มองค์คงจะไม่สวยงามหรือว่า
ฮะ ครับ
อาจจะเกิดการถูกก่อนตามกาลเวลาผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอาไป
ก็เราได้มาอยู่แค่นี้
เออ ครับ
แค่นี้
คุณป๊อปครับแล้วเราดูยังไงว่าอายุเป็นพันพันปีหรือทำขึ้นมาใหม่หรือยังไง
คือหินเนี่ยจะมีสนิมหิน
ครับ
เราดูเนี่ยจะมีสนิมของหินขึ้น
ฮะ
แล้วก็จะดูว่าศิลปะเป็นแบบไหน
ครับ
แล้วถ้าเก๊เนี่ยน่าจะเด๋อแล้วก็ curve แล้วก็แล้วก็ที่มาของหินคือหินแกรนิตหินหินแบบนี้เมืองไทยมีไหมหินทรายหิน
อืม
ประมาณที่จะเป็นหินเขียว
ครับ
ก็แต่ละอย่างเนี่ยจะมาแต่ละที่ไม่เหมือนกันเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอีกอย่างไหมครับผมมีคันธราสองชิ้น เป็นหินของอัฟกานิสถานเนี่ยอันนี้คือพระพุทธเจ้าที่เก่าที่สุดอันนี้คือสิทธัตถะแต่ออกไปทางกรีกหน่อย
ฮะ
รูปภาพไปทางกรีก
เออ ครับ
แต่หินเนี่ยไม่ไม่มีในไทยแน่นอนคือหินแบบนี้คือหินแบบภูเขาทางอัฟกานิสถานที่เป็นหินแบบ
เพราะหินละเอียดมากนะ
หิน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 แบบเดียวกันฮะแล้วก็ยกตัวอย่างให้อีกชิ้นหนึ่ง
ฮะ ก็ ครับ
อันนี้คือหินตับเป็ดเขาเรียกว่าโหถ้าถ้าเต็มองค์องค์นี้เป็นหลายสิบล้าน หินตับเป็ดพี่หนุ่มดูคือหินแกรนิตนะ หินแกรนิตที่หนึ่ง จับพักๆนะเย็น
โอ้ เย็นเป็นหิน
แล้วเป็นหินสีดำ
หินแข็งเย็นครับ
มันคือสมบัติของชาติเหมือนกันวันหนึ่งผมก็ต้องคืนให้แผ่นดิน แต่ว่าจะคืนโดยรูปแบบไหน
ครับ
เดี๋ยวลองดูนี่กว่าจะได้มาในในในตู้นี้โอ้โหหมดเงินไปเยอะครับผมจะเก็บของที่อยู่ในวันนี้พิพิธภัณฑ์นะฮะ
โหนี่ ฮะ หมดนี่ก็ โห
ประเมินค่าไม่ได้ครับอันนี้เสียที่เก่าที่สุดที่ผมมี อันนี้ใครเล่นศาสตร์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนี่ฮะเตรียมตาตั้งไว้เลยนะอันนี้นะ
ดูถ้าดูด้วยสายตางี้เหมือนทำด้วยดินเผา
ถูกต้องครับ
ดินเผานะฮะทำไมคนที่เล่นถึงจะต้องว้าวฮะ
คริสตศตวรรษที่ห้า ก่อนนครวัด
เออ
ก่อนโอ้โหนี่มันเก่าแบบ
โอ้โหเราเราอยู่กันสองพันยี่สิบเอ็ดนะท่านผู้ชมนี่คริสตศตวรรษที่ห้าโอ้โห
เนี่ยอันนี้ของจริงนะฮะนี่คือท่านผู้ชมท่านดูนะฮะ
ครับ ภาพเดียวกัน
ครับภาพในการนี่คือที่ผมอ้างอิงเนี่ยคือจากหนังสือของของพิพิธภัณฑ์เลยนะฮะนี่
ภาพเดียวกัน ก็เป็นความเชื่อว่าตอนนั้นพระศิวะมีสามตา
สามตานี่นะครับพระศิวะอยู่แล้วไฮไลท์อีกอีกชิ้นหนึ่งผมอยากให้ดู
อ่ะ
ท่านดูอันนี้เลยนะฮะนี่
ไฮไลท์ทุกชิ้นแหละครับ
ชิ้นนี้เลยฮะ
ครับ
องค์นี้สมัยทวารวดีเห็นบากที่หน้าพระพักตร์ท่านไหมฮะ
ครับ
อันนี้คือจมอยู่ในดินแล้วมีรอยน้ำไหล น้ำไหลผ่านนี่เนี่ยเรียกองค์บากแท้เลยนะเนี่ยนี่บากไปถึงนี่เลยน้ำใต้ดินจะมีน้ำใต้ดินจะผ่าน
เซาะจนท่านเป็นร่องเลย
ซอ เป็นร่องไงร่อง
อืม ผมยกไม่ขึ้นผมเชื่อว่ามากกว่าสามสิบโอ้โหหนักมาก
หนักมาก
หนักมากหินเลยอ่ะหินแน่นๆเลย
อันนี้แกรนิตอันนี้อันนี้หินหินแกรนิตเลย
นี่ก็งาช้างดำ
ครับใช่ครับใช่
นะที่เราที่เราถ่ายให้ดูกันไปเมื่อคราวก่อน
เดี๋ยวถ่าย อ่ะมาทีนี้ผ้ายันของอาจารย์เฮง
ครับ
ไพรวัน
เจ้าตำรับฆราวาสจอมขมังเวท
ตำรับคารวะที่เก่งที่สุดของของอยุธยา
ครับ
เป็นลายมือที่สวยลายมืออาจารย์เฮงจะมีอัตลักษณ์มาก
ครับ
ไม่ว่าจะเขียนยันหรือเขียนอะไรก็ตามแต่ว่าแผ่นนี้คือแผ่นพิเศษที่ท่านเขียนด้วยดินสอแล้วเขียนให้อาจารย์เหมเวชกรต้องให้พี่หนุ่มเล่าประวัติอาจารย์
ครูเหมเวชกรนะครับก็เป็นกวีเอกของกรุงรัตนโกสินทร์ท่านน่าจะอยู่เมื่อสักร้อยกว่าปีก่อนนะครูเหมเนี่ยเขียน บทละครเขียนเรื่องผีไว้เยอะแยะมากมาย ก็เอามาสร้างเป็นละครพี่หนุ่มยังเคยเล่นในละครเรื่องของครูเหมเวชกรนะครับ ได้มาไงฮะอันนี้
ซื้อมาพี่ แผ่นนี้อยู่สมัยนู้น สองแสนกว่าบาท
ครับ
แต่นี้ไม่ต้องพูดเรื่องราคาแล้วเพราะไม่มีของให้ให้ซื้อ
ครับ นี่เดี๋ยวก่อนนะ เหล็กไหลไหมเนี่ย
ใช่ใช่
<laughs> สวยมากเงามากนะครับ ที่บ้านพี่หนุ่มนี่ ไม่ไม่ได้ไม่ได้เนื้อดีขนาดนี้ อันนี้เป็นเหมือนหัวกะทิ ก็จะเป็นเหล็กไหลจากถ้ำ
ก็นี่ครับ
พวกนี้ก็เขากวางคุดอะไรต่างๆ ที่เรานำเสนอไปคราวที่แล้ว
ครับ เดี๋ยวเสนอเนี่ยนี่ผมอยากเสนอนี่
อันไหนฮะ
แหวนเกล็ดพญานาคคือมันเป็นพลอยชนิดหนึ่งแต่ว่าเขาประเจีย
อันนี้ เขาเรียกพลอยเกล็ดพญานาค
ใช่ครับ
อ๋อแล้วแล้วพุทธคุณด้านไหนอะไรไงฮะ
ก็ก็เหมือนพญานาคครับก็คือ
ช่วยเรื่องความสำเร็จ
ครับ
นะครับ พญานาค อันนี้คือไม่ได้พกติดตัว
นี่แหวนประจำตัวผมนี่
ใส่เลยเหรอ
ใส่
อ้าว
ใส่แล้วถอดนี่นี่ไหมพอดีไหม
โอ้สุดยอดครับผม ไข่ตัวผู้
ไข่ตัวผู้
<laughs> ก็เป็นของทนสิทธิ์
โอ้โหเนี่ย
ของทนสิทธิ์
คุณพี่อ้วนรีเทิร์นขอไปเม็ดหนึ่งผมมีสองเม็ดตั้งแต่ได้มางานเข้าวันละสี่ห้างานผมมีอีกไหม
พี่อ้วนอ่ะ
ใช่
โอ้พี่อ้วนก็รวยอยู่แล้ว
องค์นี้ผมนำเสนอเพราะว่าเป็นหมอชีวกะโกมารภัจที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยทำในสมัยสุโขทัยซึ่งเป็นโลหะชีวกะก็ได้ชีวกก็ได้อ่านแบบควบกล้ำที่แบบ
อ่าครับครับเนี่ยฮะ
นั่นนะฮะ
นี่ก็คือคุณหมอของพระพุทธเจ้านะ
ถูกต้องครับอันนี้อันนี้สมัยสุโขทัย
เอ อ ครับ แล้วเราเรารู้ได้ไงว่าท่านคือหมอชีวกโกมารภัจ
เห็นไหมครับมือมือกระดานจะมีดินสออยู่แล้วก็มีที่เขียนเนี่ยแล้วก็มีเครา
ครับ อ๋อ ก็จะต่างจากพระพุทธองค์นะเออ
ใช่ครับใช่ใช่
ก็คือปัจจุบันนี้เราจะเห็นเป็นลักษณะท่านเหมือนคล้ายๆฤาษีหรือพราหมณ์
อันนี้ชีวกะเหมือนกันสมัยรัตนโกสินทร์ผมมีสององค์คือบางคนเขาก็มีพระพระสมัยแต่ผมจะเก็บของแปลก
ครับ
รุ่นที่คุณพ่อสร้างจะเป็นแบบนี้เดียวกัน
นะที่อยู่ที่สวน
ใช่
นะที่สิงห์บุรีก็จะเป็นแบบนี้
สิงห์บุรี สิงห์บุรีแบบนี้
ที่เราเห็นกันเป็นประจำก็จะเป็นแบบนี้ฮะแล้วก็มีเรื่องภาพนะฮะที่ เก่าแก่สวยงามเนี่ยอย่างภาพสมเด็จโตเนี่ยหายากมากนะท่านผู้ชมภาพนี้ภาพแท้ๆของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสี
อันนี้คือคัมภีร์สมุดข่อย ซึ่งซึ่งคาถาคาถาโบราณซึ่งเก็บเนี่ยผมเดี๋ยวไหนจะเปิดสำนักแล้วเนี่ย
สมุดข่อยโบราณนะท่านผู้ชมนะข้างในก็จะมี
ข่อยโบราณ
คาถาอาคมแหละ
ใช่ครับ
ว่าง่าย ลบหลู่ไม่ได้มันถูกพิสูจน์มันถูกใช้มาเป็นร้อยเป็นพันปีแล้วนะครับเพราะนั้น
ครับ
ของจริงเนี่ยมี เพียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็หาดูได้ยาก
ครับ
นะฮะจริงๆเนี่ยบอกท่านผู้ชมว่าทุกชิ้นนะผมมองว่ามีคุณค่าหมดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราเอาเน้นๆ
ไปดูข้างนอกอยากให้ดูอาวุธเทพ
<laughs> ไป
แต่
แล้วนี่อะไร
อันนี้อันนี้ไอ้โคนที่ตายปลายที่เป็น <laughs> อันนี้พี่หนุ่มเดินถือไปเลยฮะ
ถ้าโคนเนี่ยชี้ตายปลายชี้เป็นนี่เอาปลายชี้เลยจะได้อยู่นานๆคงกระพันจริงๆ <laughs> มานี่ห้องพระนะครับอาจารย์ผมทั้งนั้นเลยอ่ะเข้ามาแล้วขนลุกเลย
ตาลปัตรของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกสอง
โอ้โห
สองสี่แปดศูนย์
อาจารย์ มาแล้วนะครับบ้านคุณป๊อปนะฮะต้องเข้ามาดูนี่บ้านเชียงจำได้อยู่ในหนังสือ
เข้าไปพบก่อนที่ศิลปากรจะเข้าไปเจอผมได้ยินว่ามันมีอะไรดังอยู่ในหัวผมนะเข้ามาเข้ามาพอไปถึงเนี่ยเออมันเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ต้นเดียวที่มันแบบต้นเนี้ยได้ที่หนึ่งใหญ่ที่สุดของประเทศและสวยที่สุดของประเทศ
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ